สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ The Magician หกไม้ The Lover แปดไม้ สามถ้วย Judgment King of Pentacles แปดดาบ และ เจ็ดถ้วย โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะ อ่า ไพ่พลังงานของคุณคือเจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้นะ ในช่วงที่ผ่านมานะ ตัวคุณเองเหมือนกับว่า มันมีการนอย มัน มันเหมือนกับความรู้สึกของคุณมันต้องการที่จะพิจารณานะ มันเหมือนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักนะคะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองอยาก เอ่อ ตกตะกอนความคิดตัวเองเหมือนว่าอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะ เพื่อจะประเมินสถานการณ์ว่าระหว่างคุณกับเขานะ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ มันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่ เอ่อ ไม่ค่อยเข้าใจกันเหมือนเท่าที่ควรนะ มันเหมือนกับตัวคุณเองมาพิจารณานะว่าคุณกับเขาสามารถที่จะไปต่อ สามารถที่จะไปตลอดรอดฝั่งไหมนะคะ เออ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง พยายามคิดพยายามตรึกตรอง สถานการณ์ความรักของตัวเองอยู่นะ The Magician ยังไงแล้วนะคะ เขาคนนั้นยังคงมีเสน่ห์สำหรับคุณนะ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีความสามารถนะ เขาเป็นคนที่ friendly เขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะไง เวลานั้นคุณก็จะรู้สึกหึง รู้สึกที่จะหวงเขานะ หรือรู้สึกไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าความที่เขาดูเหมือนบุคลิกดูเจ้าชู้ ดู friendly นะ มันเลยทำให้คุณไม่สบายใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นกังวลใจนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วคุณก็รู้สึกนอยรู้สึกเครียด เหมือนเอากลับไปคิดทบทวนว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้นานแค่ไหนนะ อืม หกไม้เข้ามานะคะ ยังไงแล้วมีการพูดคุยกัน มีการเริ่มต้น มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะ มันเหมือนกับว่าที่โกรธกันที่มีปัญหากันที่ไม่เข้าใจกันนะคะ จะกลับมาคืนดี จะกลับมาได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทำให้สถานการณ์ความรัก happy ending ขึ้นนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะ มันเหมือนกับว่าเขากลับมาดูแลเอาใจใส่คุณกลับมาให้ความสำคัญกับคุณแบบมากกว่าเดิม แล้วทำให้คุณรู้สึกดี The Lover เข้ามาตอกย้ำนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบเสน่หา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงนะคะ มันเหมือนกับว่า มีความรักที่ลึกซึ้งต่อกันนะในช่วงเดือนนี้นะ หรือเป็นการกลับมาที่มันทำให้มีความรักความผูกพันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยังไงแล้วคุณและเขายังตัดกันไม่ขาดนะ แปดไม้เข้ามาในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์นะ มันจะได้กลับมาคืนดีกัน แล้วก็เหมือนกับความรัก happy ending ขึ้นนะคะ มันราบรื่นขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วยังมีเกณฑ์ที่จะได้เอ่อไปเที่ยวด้วยกัน เดินทางไกลด้วยกันนะ มันเหมือนกับได้เดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่ามีทริปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ เป็น เป็นทริปกระชับความสัมพันธ์นะ ทำให้คุณและเขามีความสุข แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะ สามถ้วย สามถ้วยยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ มันจะ happy ending ขึ้น มันจะสมหวังขึ้นนะ มันเหมือนกับว่าคุณและเขานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นกว่าเดิมนะ อ้าว มันเหมือนเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษขึ้นนะ คุณก็รู้สึกดีที่เขาเอ่อเข้ามาแล้วเขาเข้ามาเหมือนดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ คุณก็รู้สึก happy ending ขึ้นนะคะ Judgment ทุกอย่างทุกสิ่งนะ มันชัดเจน มันเหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันแล้วเข้าใจลงตัวกันมากขึ้น เหมือนใครคนนี้เขายังไงแล้วคุณไม่อาจจะปล่อยมือจากเขาได้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคู่บุญคู่กรรมร่วมกันมานะคะ คนคนนี้นะ ยังไงแล้วคุณและเขายังได้ไปต่อนะ มันจะเหมือนกับว่ามีอะไรมีปัญหาโกรธกัน โกรธกันไม่เข้าใจกันนะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถเขาเรียกอะไรกลับมาคบกันกลับมาคุยกัน Return Happy Ending กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ King of Pentacles คุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้นะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมผ่อนปลนให้กับคนรักนะ ความที่ว่าคุณมีความพร้อมในทุกด้านนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกที่จะต้องไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าไปหาคนรักนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณรอให้คนรักเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณนะ แต่จริงๆแล้วคุณมีความรักความมั่นคงให้กับเขานะคะ แปดดาบยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นไม่เข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนตัวคุณเองยังไม่สามารถที่จะ ตัดใจหรือว่า ถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ยังไงแล้วคุณไม่ว่าจะมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเครียดจะกังวลจะทุกข์ใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณยังคงสู้คุณยังคง อยู่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันเหมือนกับว่าคุณมีเรื่องให้คิดมากมีปัญหาให้คิดมากด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่คุณคิดไปเองฝ่ายเดียวก็เป็นไปได้นะเพราะว่า ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งเป็นคน friendly เป็นเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดนะรู้สึกว่ามัน ความรักความสัมพันธ์มันอยู่กับบนความหวาดระแวงนะ เออมันเลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเข้ามานะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดเยอะคิดมากนะเออมันเหมือนกับ มีคนรักแล้วก็ ช่วงเป็นช่วงเวลาที่ความรักมันดีแหละแต่ว่าตัวคุณเองก็ยังไม่วายที่จะคิดมากคิดเยอะนะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะในช่วงเดือนนี้นะ เสน่ห์ของคุณความมีออร่าของคุณมันอ่าแผ่ รัศมีนะทำให้มีคนเข้ามาอยากจะ จีบอยากจะทำความรู้จักคุณนะคะในช่วงเดือนนี้นะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะในเดือนนี้นะ ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาคุณนิ่งๆคุณเหมือนรอดูสถานการณ์ความรักเหมือนรอดูพิจารณาว่า เขาคนนี้ อาจะ คุณสามารถที่จะคบ ได้ไปจนถึงขั้นสร้างครอบครัวหรือว่าวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันไหมนะ มันเหมือนคุณพยายามตรึกตรองคุณพยายามคิดนะทบทวน แต่สุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากเขาได้นะคะ ค่ะยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ โชคดีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ